อร่อยมากมาเด้อแกงหน่อไม้เอาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขอนขาวแซ่บเอาอย่างพี่น้อง
เกิน มาเด้อพี่น้องกินข้าวอีกแล้วพี่น้องคนไป
เห็นหน้าได้กินแต่เขาเด้อ
เห็นหน้ายามใดก็กินแต่ข้าว มาเด้อ
เอาสดบ่ได้ละจัง
บ่ได้หัวอย่างเดียว
บ่ได้
หัวอยู่ข้างหัวส่วนบ่ได้
อัน เอาข้าหัว
อ่า
แซ่บ
อืมนวลนวล
เนี่ย
เนี่ยยกโป่งยกโป่ง
ยกมือก็
ยกโป้ความ
อร่อยมาก นั่นๆกินที่เลยเนาะ
อืม
สี่สิบโลละหกสิบสี่สิบกว่าบาท
เด้
มาใหม่
อืม
น้ำไม้อันเดียวกันครับน้ำไม้ซิ่ง
ว่าส้มมันคือหอมจ้ะ
จังหวะ หอมเลย
ต้มหัวมันเงยเนาะ
ทำไมจะกินเนาะ
ต้มน้ำไม่ต้มไหมหอมเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
จริงจังมีกันเด้อบัด
มีใช่แบบ
ไม่กลับเอาไปขายเด้อปลูก
เออมาโหลดสิไปขายให้
โอ้ยได้ไหม
ผักไผ่ว่าท่านได้เกิดเดือนเดียวปลูกมา
มาลังแลแล้ว
อืม
มาหน่อยแล้ว
จังมีก็แซ่บ ต้มมันนี่แซ่บบ่
ครับ
ยิ้มเด้อ กระเพาะปลาค่ะอร่อยมาก
ไม่ได้ซิมเข้าปากอยู่อร่อยมากเลย
อุ้ยคำใหญ่
นี่ก็มีใหญ่โตโต
ๆตอนคำใหญ่ๆยาว
เรียบ่ลูก
ครับ
ๆจับ
กินกับข้าว
กินแต่เขาเมื่อใดก็ได้
เบิดปี อยากกันก็กินข้าวเลยเด้อพี่น้องเพิ่นก็ตั้งก็บ่เห็น กันเพิ่นท้ากินข้าวก็บ่มีล่ะ อืม
แต่ถ้าบ่บ่ข้าวเดียว
บ่เคยกินปลาติ
กินข้าวจังซี่นะ
ไม่ใช่ก่อนว่ามันมี เอฟ ซี นะ มันมี เอฟ ซี คำนั้นให้ เอฟ ซี มันบ่
ไง
คำนี้เด้อนี่ให้พี่น้องเขียนกินกินเพี้ยพี่เพี้ยน้องเด้อนี่คำบักใหญ่โตๆเด้อนี่
ว้า
ปอปอปอ
พอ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 
เจ้ากินตอนข่อยสดน้ำเด้อ
กินเพี้ยแล้วเด้อผู้ใดอยากก็ได้
เจ้าอิ่มบ่เด้
อืมเจ้าอิ่มบ่
แซ่บ
ไป
น้ำใหม่สด
น้ำมันก็สดสด
ๆงามงาม
ทายลงสิอ่อน
ถ่ายรูปลงแล้วมาไหม
เห็นออกมาไหมก็ว่ามันผู้ใดก็ออกมา คือเอาอย่านั่งก็เป็น ปากกาออกมา
เอาไว้ถ่าย จัดสวนจัดสวน
บุรุ่นจะขายเองเด้อค่ะกำลังจะปลูก
ตายแล้ว
นั่นเองนั่นเองติดอยู่
กำลังเพาะอยู่ค่ะ สิขายเอง
กำลังซื้อมากำลังซ้ำได้สามมือ
เนาะอันนี้ล่ะ
มันตรงยอดเลยเด้อ
เจ้
อันไหน
พยากรณ์ปลูกก็เดี๋ยวปงอย่างราเองนะ
เออเหมาะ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 
แล้วเฮา ก็ขาย